ผมกลับมาที่บ้านเก่าอีกครั้ง บ้านที่ผมสาบานว่าจะไม่เหยียบเข้ามาอีก 10 ปีก่อน ที่นี่เคยเป็นบ้านที่อบอุ่น เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของพ่อ แม่ และน้องสาว แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปในคืนนั้น คืนที่พายุโหมกระหน่ำ มองออกไปนอกหน้าต่างด้วยความหวาดกลัว ผมจำได้แม่น เสียงกรีดร้องของน้องสาว ผมวิ่งเข้าไปในห้องของเธอ แต่สิ่งที่เห็นคือ ความว่างเปล่า พ่อกับแม่บอกว่าเธอหายไป ถูกพายุพัดพาไป แต่ผมรู้ ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ หลังจากนั้นบ้านหลังนี้ก็กลายเป็นที่ที่ไม่มีใครอยากอยู่ พ่อกับแม่จมอยู่กับความเศร้า จนกระทั่งพวกท่านจากไป วันนี้ผมกลับมาเพื่อค้นหาความจริง ผมเชื่อว่าน้องสาวยังอยู่ที่นี่ ที่ไหนสักแห่งในบ้านหลังนี้ ผมเดินสำรวจทุกห้อง ทุกซอกทุกมุม จนกระทั่งผมมาถึงห้องใต้ดิน กลิ่นอับชื้น กลิ่นดิน และกลิ่นคาวเลือด ผมเห็นมันบนพื้น รอยเท้าเล็กๆ เปื้อนโคลน รอยเท้าที่คุ้นเคย รอยเท้าของน้องสาว รอยเท้าเหล่านั้นนำผมไปสู่ผนังห้องที่มีรอยขีดข่วนมากมาย และข้อความที่สลักไว้ด้วยเล็บ ช่วยหนูด้วย แม่อยู่ในนี้ ผมจำได้ คืนนั้นก่อนที่น้องสาวจะหายไป ผมทะเลาะกับเธอ ผมผลักเธอ เธอร้องไห้ และผมจำได้แล้ว ผมเป็นคนขังเธอไว้ในห้องใต้ดิน ผมลืมไปหมด แม่อยู่ในนี้หมายถึงอะไร คุณคิดว่าบางทีความทรงจำที่เลือนลาง อาจไม่ใช่แค่ความผิดพลาด แต่เป็นความจริงที่น่าสะพรึงกลัว ที่ถูกเก็บซ่อนไว้เพื่อปกป้องเราจากตัวเราเอง